สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำน้องพลอยน้องเพชรยังอยู่อยู่เด้อนะครับ <laughs> ยังอยู่บ้านยายทวดอยู่ซ้ำสูงในช่วงนี้นะครับก็สิมีการปรับปรุงที่เห็นนั่นก็คือน่าสิมีการเทคอนกรีตเทคอสลอทางเข้าบ้าน นะครับก็เลยเตรียมดินเตรียมอีหยังต่างๆ เช้านี้น้องพลอยน้องเพชรก็เลยได้ไปซอยคุณตานะครับคันเจอดินนี่มัก นะครับมักได้เล่นดินเล่นหยังไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งว่าน้องพลอยน้องเพชรนี่ซอยตานี่กวดดินได้บ่แบบใด
ปัดมือออกปัดมือออกเออปัดมือ เออ ไหนดู ว้าย ว้ายทรายเต็มมือเลย ทรายเต็มมือเลย โอ้ผมพูดถึงกำมาอย่างมันโอ้ กำทรายมาให้ยายมัน เฮ้ย เฮ้ย ไปเอาไม้ไปไปเอาไม้เด้อ เอาไม้เด้อลูกเด้อ เอาไม้เด้อ เออไป เออ เออ อ่า ตา ตาเบิ่งมือเขาแน่ เบิ่งมือเขา ฮะฮะ เสร็จเสร็จ จักมองเสร็จวะ เย้ <laughs> ได้เสร็จเออเสร็จเสร็จ โอ้เสร็จนะโอ้เสร็จนะตา เสร็จเสร็จ เสร็จส่ง พี่ได้หอยหลาว หนัก หนักหนัก หนักหนักก็หูจัก พูนไปเล่นซ้ายของคนไปคน ซ้ายของเนื้อ โอ้ยอย่าหยาดกันเด้ออย่าหยาดกันนั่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 น นั่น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 เอา โอ้เวลาเอาพี่มาเอาพี่มาโอ้ยแดกหยาด นี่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  เออไอ้น้องใช่ อีหลาไปฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปฝุ่นไปเห็ดกล่องแล้ว ว้ายขีดติดมือดิ ขี้ดิน ขี้ดิน แอะขี้ดิน ซ้าย ซ้าย ดินซ้าย แอะบ่ แอะบ่ อือ อือขีดถึงมือ อือ โอ้โอ้ปัดปัดอืมอืม อืม
ส่วนบอสบอยซอแอนนะครับก็อัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมระดับบรรยากาศงานคอนเสิร์ตอยู่ซิดนีย์คืนแรกคืนวันที่ สิบสองนะครับประเทศออสเตรเลียคนก็หลายหลายนั่นนะคือพี่น้องได้เห็นได้ชมนะครับคืนนี้มีต่อนะครับก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตประเทศออสเตรเลียนี่ก็ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามมื้อสำหรับงานคอนเสิร์ตนะครับ